กราบเรียนท่านอาจารย์ ไม่ทราบว่าท่านสบายดีไหมครับ เรื่องที่ท่านชวนผมกลับไปทำงานที่สถาบันนั้น ผมคงต้องขอปฏิเสธนะครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ในป่าอวิชชา และทำงานเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดูแลผืนป่า ถึงแม้ตำแหน่งจะไม่โดดเด่นนัก แต่ผมก็ได้มีโอกาสทำงานวิจัยและค้นคว้าในพื้นที่ป่าอย่างใกล้ชิดเลยครับ มีบางอย่างเกิดขึ้น และผืนป่ากำลังอ่อนแอลง ผมไม่อาจทิ้งป่าแห่งนี้ไปได้ หมอน่ะละทิ้งคนไข้ไปไม่ได้หรอกนะครับ ส่วนเรื่องสถานะและชื่อเสียงที่อาจารย์บอกว่าจะให้ผมนั้น ผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่เลยครับ แต่ถ้าท่านอาจารย์ยังอยากช่วยเหลือผมจริงๆ ก็ช่วยส่งนักวิจัยมาช่วยตรวจสอบเรื่องของป่าที่แปลกไปนี้ได้ไหมครับ ด้วยความเคารพจากลูกศิษย์ของท่าน tighnari